พี่ไม่ต้องไปลงทุนสลับแอปแปลภาษาหรอกพี่เสียเวลา อย่าเที่ยวบ่อยหลายมันสิหมดหนูก็ไม่มีเงินเก็บนะตอนเนี้ยหนูก็พูดไปงั้นแหละว่าตัวเองมีเงินเก็บแต่ที่จริงมันก็ อัดอย่างเดียว หนูก็ทักไปหาเพื่อนเป็นกำลังใจให้ขอให้โลกใจนี้ใจดีกัน หนูจะรับคำแค่ดีๆคำไหนไม่ดีหนูจะปัดทิ้ง หนูขอบคุณทุกคนนะ หนูต้องขอบคุณพี่ๆที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงนะมาให้กำลังใจหนูในวันที่แบบ ถ้าไม่มี TikTok ถ้าไม่มีพวกพี่หนูก็แบบ ประสาทกินแล้วมั้งเนี่ย หนูมีเรื่องเครียดเยอะมากๆเลยเรื่องในใจหนู ค่อนข้างที่จะแบบเยอะ คือมันพูดกับใครไม่ได้ มันก็อยู่ที่กับตัวเราเหมือนเดิม อืม บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อย ใช่อุ๊ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ อยากเจอหนูต้องไปเจอที่นู่นแล้วนะ ลำก็มาแต่แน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 ่ ตึ๊ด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  เพื่อนหนูโทรไปก็ไม่รับสายทำงานหรือเปล่า ทำงานโฮมโปร ลงสาขาเมกะ เพื่อนมีหนุ่มหรือเปล่า ก็อย่างนี้แหละ คนเราเนาะ มันก็ลืมกันแล้วมั้ง คือรูปอะไรเนี่ย โอ้โห พอร์ตมาเต็มเลย พี่ล่ะมีไหม ไม่มีค่ะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ หลุมไฟ อิซาบะ พี่ชื่อแป๊บซี่หรือ ใช่ค่ะ ชื่อแป๊บซี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นชื่อแป๊บซี่มาสักพักหนึ่งแล้ว แป๊บซี่ เมื่อวานได้ยกช้างสักขวดไหม เมื่อวานหนูไปเซเว่นโก ก็เลยไปได้อันนี้มาอย่างเดียวเห็นปะ อุ๊ย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ หนูไปได้เนี่ยมาเนี่ย นี่ แล้วก็ข้างนี้ แป๊บซี่อาซาทุกที่ แต่พี่อาซี่ทุกท่า อะไรนะ ยิ้มแบบมีหนุ่มไม่มีค่ะ หนูเนี่ยจะมีหนุ่ม โดนไปเท่าไหร่เนาะ พี่ลองเดา 5 รู 5 รู อ้าว สวยด้วยแอป ก็ดีกว่าไม่สวย ก็ดีกว่าบางคนใช้แอปแล้วไม่สวยนะ ไม่เกิน มากกว่านั้นนิดนึง อุ๊ย สวยกี่โมง ก็ดีกว่าพี่นะคะ แบบว่าหน้าตาตัวเองก็ยังไม่กล้าให้คนอื่นเห็นเลย ก็สวยกว่าดีกว่าพี่แล้วกันที่แบบว่าไม่กล้าเปิดหน้าตัวเองอะเขาเรียกว่า พวกไม่มีความมั่นใจอะแบบเขาเรียกว่าพวกเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า หนูสวยไม่สวยก็คือเรื่องของหนูค่ะเนาะ หนูไม่จำเป็นต้องมาให้พี่ตัดสินใจหนู อีขนมจีน น้ำยาขัดพื้นอะปากมึงเน่าเปล่า กูตีอยู่แล้วกูด่าหมด ก่อนเพียกเอก่อนสันดานด้วยก่อนอนุแม่อีกซอนทำไม ด้วยอะไร แม่ไม่เคยสอนมกวาวนะทันทีปุนเอาลงไปคาไม่ซ้ำ ไม่แน่ หนูแม่ไม่เคยสอนดิอะสันดานนี่ ไม่ดิ่งได้ไปกันเชไม่ซ้ำเนแล้วไม่เชไปหนูแม่ไม่เคยสอนอะ เรื่องของกูค่ะสารแหน่จริงๆมึงอะออกไปเลย สวยไม่สวยก็คืออยู่ที่กูค่ะไม่ต้องมาสารแหน่พูดค่ะเนาะ กูไม่เคยสุภาพตอนนี้ด่าคนอยู่ พ่อแม่ สอน คนไม่รู้จักกันมาพูดอะไรพูดจาหมาไม่แดกเนี่ย สงสัยเกิดมาแล้วหมามันเข้าไปอยู่ในปาก โอ๊ย มือไงมันพิมพ์ที่มือใช่ไหม เออ สงสัยมันคัน ขายไม่ออกเรื่องกู ขายไม่ออกแล้วไง มึงไม่ได้ซื้อค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้ขายมึงค่ะ ไม่ได้อยากได้มึงค่ะ ขายไม่ออกแล้วไง ตัวกูค่ะ จะมีผัวหรือไม่มี ตัวกูค่ะ ไม่ต้องสะแนนะคะ นะคะ ไม่ต้องสอเสือ ชื่อมันมีสอเสือมากหรือไงถึงชอบสอเสือเรื่องคนอื่นเขาขนาดเนี้ย ฮะ มันเป็นยังไง หรือว่าที่บ้านมันแบบว่า พ่อแม่ไม่รัก ก็เลยมาเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นเงี้ย นี่ หน้าตาตัวเองยังไม่กล้าเปิดให้ดูเลย สงสัยมันขี้เหร่จนไม่กล้ายอมรับความจริงอะไรเงี้ย เป็นไง กูด่ามึงจริงอะ อยู่ของกูดีๆมึงสาระแนมาพูด เปียกแน่ไหม หนูแม่ไม่เคยสอน โอ้วอยบื้อเนื้อไปหนูแม่ไม่เคยสอนหนูแม่เราสอนจะออนแล้ว หน้าสดนี่คือ มึงก็ไปแหกตาดูในก้อนในช่องกูค่ะ ไปดูค่ะ หน้าสดไม่สดทำไมกูต้องทำตามคุณพี่คะ ถามหน่อยเหอะ เป็นใครมาจากไหนยายมาจากไหน ยังไม่รู้จักกันเลยเพิ่งมาดูไลฟ์สดครั้งแรกก็มาแบบ หน้าตาก็ สารรูปตัวเองยังไม่กล้าให้คนเขาเห็นดิ แน่จริงเอาแอคจริงมึงมาพิมพ์ดิ กูด่ามึงได้มากกว่านี้อีก ไม่เป็นไรปากหนู ก็แซ่บอยู่ ปากก็ได้อยู่ค่ะ ปากก็มีหมาอยู่ในปากเหมือนกันไม่ได้มีแค่พี่ เข้าแอปแปลภาษาเลยเหรอลูกพี่ <laughs> กูนี่จะรั่วเลย <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> หนูหน้าแย่แค่ไหนก็มันอยู่ที่หนังหน้าหนูไม่เกี่ยวกับหนังหน้าพี่นะ <laughs> โอ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ไล่ไปแล้วชิวพี่ไม่ต้องไปลงทุนสลับแอปแปลภาษาหรอกพี่เสียเวลา <laughs> พี่ขชายฝันดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะอย่าลืมเข้ามาดูกันใหม่นะ